มาวิเคราะห์พื้นฐานแบบกระชับและกราฟสินทรัพย์แบบคูคูผ่าน Indicator MACD กันเช่นเคยนะครับ วันนี้สินทรัพย์คูคูของเราคืออะไรไปดูครับเป็นหุ้นเล็กสเปคแรงใน SET Index Thailand นะครับ หุ้น GSC หรือว่าหุ้น Global Service Center Public Company นะครับ ไปดูความน่าสนใจของเขากันเลยนะครับ ผมโดยตัว GSC นะครับเป็นธุรกิจศูนย์บริการข้อมูลแล้วก็ธุรกิจติดตามทวงถามหนี้นะครับ โดยธุรกิจในเครือเขาก็มีตั้งแต่ แคป A นะครับก็คือธุรกิจ เอ เอ็ม ซี นะครับบริหารจัดการหนี้เสียสินทรัพย์ เอ็น พี แอล เอ็น พี เอ ตามกฎหมายนะครับ แล้วก็กลุ่มที่ทำซอฟต์แวร์บริหารจัดการโรงแรม เช่าโรงแรมนะครับ จองตั๋วเครื่องบิน แล้วก็ธุรกิจท่องเที่ยวทุกประเภทนะครับ เป็น Hotel Solution นะครับผม แล้วก็ยังมีกลุ่ม Signature Technology นะครับ กลุ่มนี้ทำการผลิตซอฟต์แวร์บริหารจัดการร้านอาหาร สปาร้านค้า แล้วก็จัดการระบบคลังสินค้านั่นเองนะครับผม นอกนั้นเขายังมีธุรกิจเล็กๆยิบย่อยอยู่นะครับ ก็คือธุรกิจ เอ ทู อาร์ แล้วก็ เอ ทู ซี นะครับ โดย เอ ทู อาร์ เป็นบริษัทประกอบกิจการในประเทศและดำเนินธุรกิจหลักเกี่ยวกับด้านอสังหานะครับ แล้วก็ธุรกิจ เอ ทู ซี เป็นบริษัทประกอบกิจการในประเทศนะครับดำเนินธุรกิจหลักเกี่ยวกับกัญชงกัญชานะครับผมเรียกว่าทำหลายธุรกิจจริงๆนะครับ ถือว่าเป็น holding company ครับก็คือทำหลายธุรกิจครับผม ก็ตัวรายได้เพิ่มขึ้นนะครับ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ คิว ออน คิว ไตรมาสต่อไตรมาสตัวกำไรเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คิว ออน คิว ไตรมาสต่อไตรมาสงบสวยนะครับหนี้สินเพิ่มขึ้น หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ คิว ออน คิว ตัวสินทรัพย์เพิ่มขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ คิว ออน คิว ไตรมาสต่อไตรมาสถือว่างบค่อนข้างดีนะครับผม แต่ตัว พี อี ก็แรงซื้ออนาคตแล้วครับ พี อี อยู่ที่ สามสิบสอง เท่าเลยครับ ลงทุนราคานี้ก็ สามสิบสอง ปีคืนทุนกันเลยนะครับผมถ้าไม่โตกว่านี้นะครับ พี บี วี Book Value อยู่ที่ สองจุดสอง เท่านะครับ ราคานี้ก็ตึงๆนะครับ พี วี ก็แปลผลได้ว่าซื้อแพงกว่าเจ้าของประมาณ สอง เท่านิดๆนะครับ ดี อี Ratio โดดเด่นมากนะครับ ศูนย์จุดสองหนึ่ง เท่านะครับ ก็แปลผลง่ายๆก็ถ้าน้อยกว่าหนึ่งก็ถือว่าหนี้สินลงทุนต่ำนะครับ สภาวะเศรษฐกิจผันผวนชนิดก็น่าจะสบายบรือนะครับ ยิวปันผลยังไม่มีมาให้นะครับผมก็เพื่อนๆท่านใดสนใจก็ไปศึกษาเพิ่มเติมเรื่องของเชิง วี ไอ เชิง valuation แล้วก็ทำการบ้านกันต่อด้วยนะครับสำหรับ GSC Holding Company ทำหลายธุรกิจเลยนะครับ แต่ว่า ตัวงบการเงินสวยนะครับ แต่ว่าตัว valuation นี่ค่อนข้างแรงซื้ออนาคตกันเลยทีเดียวนะครับ แต่เมื่อไรไม่สนใจเชิง วี ไอ ก็ไปเป็นสายเทรดเข้าออกตามกราฟ โดยดูตัวกราฟ Time Frame Month พบว่ามีการตัดลงของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัด เส้นสีลายสีแดงลงไปมี histogram สีแดงจมลงไปใต้น้ำกันยาวๆบ่งชี้เป็นสัญญาณ sell สัญญาณขายในภาพใหญ่ Time Frame Month นะครับ เพื่อนๆที่เล่น Time Frame Month ก็ต้องขายเพียงแต่ histogram แดงแท่งแรก แล้วก็ต้องมือว่างไปก่อนยังไม่ต้องมีของนะครับ ไปดูตัว Time Frame Week ครับ Time Frame Week พบว่ามีการตัดขึ้นนะครับของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัด เส้นสีลายสีแดงขึ้นไปมี histogram สีเขียวขึ้นไป สอง แท่งเหนือน้ำหน่อยๆนะครับบ่งชี้ว่าเป็นสัญญาณขาขึ้นสัญญาณ buy นะครับในภาพ Time Frame Week ระยะระยะกลางนะครับผม เพื่อนๆที่เล่น Time Frame Week ก็ต้องซื้อแต่ histogram เขียวแท่งแรกนะครับ จะหรือจะซื้อแท่งสอง week นี้ก็ยังพอไหวนะครับ ยังได้ลุ้นอยู่นะครับ ไปดูตัว Time Frame Day ภาพระยะสั้นนะครับ Time Frame Day พบว่ามีการตัดขึ้นของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัดเส้นสีลายสีแดงขึ้นไปมี histogram ขึ้นไป สาม แท่งแล้วนะครับบ่งชี้เป็นสัญญาณขาขึ้นได้ สาม วันแล้วครับ เพื่อนๆท่านใดที่เล่น Time Frame Day ก็ต้องซื้อมาตั้งแต่ปิดแท่งเขียวแท่งแรกเพื่อความ safe นะครับ แล้วก็ต้องถือไปก่อนยังไม่มีสัญญาณ Take Profit แต่อย่างใดนะครับ ก็ฝากกันไว้สำหรับสายเทรดวินัย Mindset Money Management การทำตาม Indicator และ Time Frame ที่ใช้อย่างเคร่งครัดก็จะช่วยให้ท่านรักษาเงินต้นแล้วก็ล็อกผลกำไรไว้ได้นะครับ แล้วก็มาฝึกซ้อมกับพวกเราไปทุกวันสองหมอลงทุนขอบคุณที่รับชมรับฟัง และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดี
และถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ดีๆ มีประโยชน์อย่างนี้ รบกวนเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และติดตามผลงานต่างๆ เราได้ในช่องทางต่างๆ ดังนี้ ขอบคุณครับ